You listening to KU Radio Podcast.
เรื่องกฎหมายและคดีปกครอง เรื่องใกล้ตัว รู้ไว้ไม่เสียเปรียบ คุณกำลังรับฟัง รายการ นานาสาระน่ารู้ เรื่องกฎหมายและคดีปกครอง กับสำนักงานศาลปกครองเชียงใหม่
ความฝันอันสูงสุด ความหวังของคนไร้สัญชาติที่อาศัยอยู่บนพื้นแผ่นดินไทย คือสักวันหนึ่ง จะได้เป็นพลเมืองไทยโดยสมบูรณ์ สามารถตั้งถิ่นฐานอยู่บนแผ่นดินนี้ได้อย่างไม่อายสายตาใคร ซึ่งกระบวนการในการได้สัญชาติไทยของคนต่างด้าวนั้น จะมีขั้นตอนต่างๆ ตามที่กฎหมายกำหนดไว้ที่เป็นอำนาจและดุลพินิจของฝ่ายปกครอง ว่าผู้นั้นเข้าเงื่อนไขในการให้สัญชาติไทยหรือไม่ แต่หากขั้นตอนเหล่านั้นมีความล่าช้าเกินสมควร ก็จะดูไม่ใช่เรื่องดีนัก เพราะยิ่งนานไปก็ยิ่งอาจกระทบสิทธิที่พึงมีพึงได้ตามกฎหมายของผู้ขอมากขึ้นทุกวัน
เรื่องราวของสถานีนี้เป็นเรื่องราวของนายจันหวานเตียน ซึ่งเป็นคนไร้สัญชาติที่เกิดในประเทศไทย โดยมีบิดาและมารดา เป็นบุคคลสัญชาติเวียดนาม อพยพซึ่งเดินทางมาตั้งถิ่นฐานในประเทศไทย ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง นับตั้งแต่เกิดจนเติบโตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัว นายจันมีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดบัวบาน และศึกษาจนจบหลักสูตร ประโยคประถมศึกษาตอนต้น โดยวาดฝันไว้ว่า สักวันหนึ่งตนจะเป็นคนไทยที่ถูกต้องตามกฎหมาย สร้างประโยชน์ให้แก่ชาติไทย เพื่อตอบแทนบุญคุณแผ่นดินเกิดแห่งนี้ให้ได้ ต่อมานายจันหวานเตียนได้แต่งงานสร้างครอบครัวใหม่กับหญิงสาวชาวไทย จนมีบุตรด้วยกัน2 คน ยิ่งส่งผลทำให้เกิดการดำเนินชีวิตและการประกอบอาชีพในประเทศไทยเป็นไปได้ยากลำบาก เพราะตนเองยังคงไม่ได้มีสัญชาติไทยตามกฎหมายและไม่มีสิทธิ์ต่างๆ เหมือนเช่นคนไทยอย่างแท้จริง นายจันได้เคยยื่นคำร้องขอมีสัญชาติไทย ณ สำนักทะเบียนอำเภอ แต่ก็ไม่เคยได้รับแจ้งผลการพิจารณาแต่อย่างใด ต่อมาเมื่อมีการดำเนินโครงการเร่งรัดการพิจารณาให้สถานะตามกฎหมาย แก่ผู้อพยพชาวเวียดนามที่ยังไม่ได้สถานะตามกฎหมาย นายจันคิดว่าความหวังของตนน่าจะเป็นจริงได้ในคราวนี้ จึงได้ยื่นคำร้องขอมีสัญชาติไทยอีกครั้ง แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายที่ความหวังครั้งนี้ก็ไม่ได้เป็นดั่งใจนึก เพราะนายจันก็ยังคงไม่ได้รับแจ้งผลการพิจารณาอีกเช่นเคย นายจันเห็นว่าการพิจารณาคำขอมีสัญชาติไทยของตนในครั้งที่สองนั้นมีความล่าช้าเกินสมควร และคิดว่าไม่มีประโยชน์อะไรที่ตนเองจะยอมนิ่งเฉยและต้องอยู่แบบคนไร้ตัวตนในสังคมเช่นนี้ต่อไป ถ้าหากลุกขึ้นต่อสู้เพื่อตนเองและครอบครัวอีกสักครั้ง ก็คงไม่มีอะไรเสียหาย และอาจปรากฏผลเป็นไปในทางที่ดีก็ได้ จึงยื่นฟ้องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยต่อศาลปกครอง เพื่อขอให้ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งให้ตนได้สัญชาติไทย
ศาลปกครองสูงสุดได้วินิจฉัยว่า นายจันเป็นบุตรของผู้อพยพชาวเวียดนามเกิดที่จังหวัดบัวบานของประเทศไทยเมื่อปีพ.ศ. 2501 ได้ยื่นคำร้องขอมีสัญชาติไทยต่อเจ้าหน้าที่ที่มาปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดบัวบานตามโครงการเร่งรัดการพิจารณาให้สถานะตามกฎหมายแก่ยวนอพยพ ในระหว่างวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2544 ถึงวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2544 แต่ในที่สุดก็ยังมิได้มีการพิจารณาคำร้องดังกล่าว คดีนี้จึงเป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับการที่เจ้าหน้าที่ของรัฐ ปฏิบัติหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติล่าช้าเกินสมควรตามมาตรา 9 วรรค 1 อนุ 2 แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง พ.ศ. 2542 และเนื่องจากการฟ้องขอให้พิจารณาคดี และเนื่องจากการฟ้องขอให้พิจารณาการขอมีสัญชาติไทยของนายจันทร์เป็นการฟ้องคดีที่เกี่ยวกับการคุ้มครองสถานะของบุคคล จึงยื่นฟ้องคดีเมื่อใดก็ได้ ตามมาตรา 52 วรรค 1 แห่งพระราชบัญญัติเดียวกันนายจันทร์จึงมีสิทธิฟ้องคดีต่อศาลปกครอง เมื่อนายจันทร์ได้ยื่นคำร้องขอมีสัญชาติไทยที่จังหวัดบัวบานตามโครงการเร่งรัดการพิจารณาให้สถานะตามกฎหมายแก่ยวนอพยพ ซึ่งกระทรวงมหาดไทยได้ส่งรายชื่อของผู้ยื่นคำร้องทั้งหมด ให้แก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติตามที่คณะรัฐมนตรีกำหนดและได้รับรายงานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่านายจันทร์ไม่มีพฤติการที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือประวัติการจับกุมและดำเนินคดีอาญา โดยคณะอนุกรรมการพิจารณาให้สัญชาติไทยระดับจังหวัดบัวบานได้ประชุมครั้งที่ 1/2544 เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน 2544 มีมติว่าสมควรให้สัญชาติไทยแก่นายจันทร์ จังหวัดบัวบานจึงได้แจ้งผลการพิจารณาดังกล่าวให้กระทรวงมหาดไทยตามหนังสือลงวันที่ 14 พฤศจิกายน 2544 ซึ่งกระทรวงมหาดไทยได้รับเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2544 แต่มิได้เสนอเรื่องให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพิจารณาสั่งการ แม้ว่าพระราชบัญญัติสัญชาติไม่มีบทบัญญัติใดกำหนดระยะเวลาในการพิจารณาให้สัญชาติไทยแต่เมื่อกระทรวงมหาดไทยได้มีหนังสือด่วนที่สุด ลงวันที่ 10 มกราคม 2544 แจ้งเวียนแนวปฏิบัติในการพิจารณาให้สถานะทางกฎหมายแก่ผู้อพยพให้จังหวัดต่างๆถือปฏิบัติโดยกำหนดให้เมื่อกระทรวงมหาดไทยรับคำร้องและบัญชีรายชื่อแล้วให้หน่วยงานส่วนกลางตรวจสอบข้อมูลที่เกี่ยวข้องและประมวลผลการตรวจสอบพร้อมมติคณะอนุกรรมการระดับจังหวัดเพื่อกลั่นกรองนำเสนอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพิจารณาสั่งการให้สถานะตามกฎหมายภายใน 45 วัน นับแต่ได้รับผลการพิจารณาจากจังหวัด เมื่อข้อเท็จจริงปรากฏว่า กระทรวงมหาดไทยซึ่งได้รับหนังสือจากจังหวัดบัวบานแจ้งผลการพิจารณาของคณะอนุกรรมการพิจารณาให้สัญชาติไทยระดับจังหวัดบัวบานตั้งแต่วันที่ 19 พฤศจิกายน 2544 แต่ไม่ได้เสนอเรื่องให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพิจารณาสั่งการภายในกำหนดเวลา 45 วันตามแนวปฏิบัติดังกล่าวจนกระทั่งเมื่อวันที่ 24 เมษายน 2545 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้กำหนดแนวทางตรวจสอบผู้ขอสัญชาติเพิ่มเติมทำให้ต้องมีการจัดส่งข้อมูลของนายจันทร์เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบเพิ่มเติมแต่ก็ไม่ปรากฏว่ามีการนำเสนอคำร้องของนายจันทร์ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพิจารณาสั่งการแต่อย่างใดแต่ไม่ปรากฏว่าได้มีการเสนอคำร้องของนายจันทร์ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพิจารณาสั่งการแต่อย่างใดซึ่งถือเป็นการใช้ดุลพินิจในการสั่งการให้ดำเนินขั้นตอนการตรวจสอบที่ซ้ำซ้อนและล่าช้าเกินสมควร ศาลปกครองสูงสุดพิพากษาให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยดำเนินการพิจารณาคำร้องขอมีสัญชาติไทยของนายจันทร์และแจ้งผลพิจารณาให้นายจันทร์ทราบภายใน 60 วันนับแต่คดีถึงที่สุด
ในอีกไม่นานเกินรอ นายจันคงได้คำตอบเสียทีว่า จะได้เป็นคนไทยเต็มตัวตามที่ได้วาดฝันไว้หรือไม่ และเชื่อว่าเราจะมีประชากรไทยที่เป็นกำลังของชาติเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคนอย่างแน่นอน
เทียบเคียงคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ อ.123/2551 โดยสำนักงานศาลปกครองเชียงใหม่